เฮ้ยแกดูซีรีส์เรื่องนี้ยังพระเอกหล่อเวอร์
เออฉันก็ชอบนางเอกนะนางดูกวนดีอ่ะ
อืม
พวกเธอดูซีรีส์พวกนี้ด้วยเหรอ ซีรีส์ตลาดโง่ๆอ่ะ ดูแล้วได้อะไรไหมเนี่ย
แต่ฉันว่านะมันก็หนุกดีอ่ะ
สนุกอะไรของเธอล่ะ
เออเจนฉันว่าจะซื้อรองเท้าคู่นี้อ่ะสีมันน่ารักดี
ฉันก็ว่าสวยนะ
อุ๊ย เธอ สีมันเหยมากเลยอะ แบบก็มันนอก วันนี้เขาไม่ใส่กันแล้วแบบเนี้ย
แกรู้ยังเด็กข้างบ้านฉันอะไปเดบิวต์มา
ลูกป้าน้อยอะเหรอ ไม่รู้จักวางแผนการเรียน ไม่เหมือนลูกฉัน ฉันให้เรียนพิเศษทุกวันเลย ไม่มีเวลาไปเดบงเดบิวต์ประกงประกวดอะไรนั่นหรอก
ขอพริกหน่อยดิ
น้ำปลาด้วยไหม
เฮ้ย พวกแกทำอะไรกันน่ะ ฉันไม่ชอบกินเผ็ด แล้วฉันก็ไม่ชอบกินเค็มด้วยอ่ะ ทำไมต้องมายุ่งกับชามของฉันล่ะ
เธอไม่รู้เหรอปรุงแบบเนี้ยมันฉลาดนะฉันก็เลยปรุงให้เธอไง
อย่ายุ่งกับความคิดคนอื่นถ้าไม่อยากให้คนอื่นยุ่งกับแกอะ
อย่างเจ๋ง